สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญกันอีกครั้งนะคะ กับพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ พศ 2565 ค่ะ คือกฎหมายฉบับนี้เหมือนเป็นพิมพ์เขียวใหม่เลยสำหรับการพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัด แล้วก็ภาค ให้ทำงานสอดคล้องกันมากขึ้น
ครับผมพรดนี้ประกาศใช้ 19 สิงหาคม 2565 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการยกเครื่องใหญ่พอสมควร เพราะว่ายกเลิกพรดปี 51 แล้วก็รวมระเบียบปี 60 เข้ามาด้วย คือเจตนารมณ์ท้ายพรดเนี่ยชัดเจนว่าอยากให้เกิดการบริหารงานเชิงพื้นที่ที่มันบูรณาการอย่างแท้จริง
คำว่าบูรณาการอย่างแท้จริงนี่น่าสนใจนะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ขนาดนั้น
ก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ครับ คือเป้าหมายหลักๆ จริง ๆ ตามมาตรา 7 เนี่ย เขาต้องการบูรณาการ 3 เรื่องหลักๆ ครับ คือแผนงาน งบประมาณ แล้วก็การปฏิบัติงาน ให้มันสอดคล้องกันเป็นระบบ แล้วก็ต้องไปเชื่อมกับเป้าหมายใหญ่อย่างยุทธศาสตร์ชาติด้วย
ค่ะ
แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ต้องตอบโจทย์ความต้องการของคนในพื้นที่จริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องยั่งยืนด้วย มองทั้งคนเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม
โห ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากเลยนะคะ งั้นเราลองมาไล่เรียงกันหน่อยดีไหมคะว่า ตัวพรกนี้เขาวางกลไกอะไรไว้บ้าง เริ่มจากคำนิยามเลยไหมคะ
ได้ครับ เอาศัพท์สำคัญสำคัญในมาตรา 4 ก่อนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันจังหวัดนี่คือจังหวัดทั่วไปไม่รวมกทมนะครับ แล้วก็มีกลุ่มจังหวัด มีภาค ส่วนแผนเนี่ยก็มีหลายระดับเลย ตั้งแต่เป้าหมายพัฒนาภาค อันนี้ 5 ปี แล้วก็มีแผนพัฒนาจังหวัด อันนี้มองยาว 20 ปีเลยนะครับ แล้วก็มีแผน 5 ปีด้วย แล้วก็แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด สุดท้ายที่เอาไปทำจริง ๆ ก็คือแผนปฏิบัติราชการประจำปีของทั้งจังหวัด และกลุ่มจังหวัดครับ
โอ้โห แผนพัฒนาจังหวัด 20 ปีนี่ มองยาวมากๆเลยนะคะ แสดงว่าอยากให้มันต่อเนื่องไม่เปลี่ยนตามการเมือง
ใช่ครับ เจตนารมณ์ก็น่าจะเป็นแบบนั้น คือวางรากฐานยาวๆไปเลย ทีนี้หลักการบริหารงานตามมาตรา 7 เนี่ย นอกจากเรื่องบูรณาการยั่งยืนแล้วนะครับ ก็ยังเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็ที่น่าสนใจคือการร่วมมือ 4 ภาคส่วนครับ รัฐ ท้องถิ่น เอกชน ประชาสังคม
ค่ะ การร่วมมือสี่ภาคส่วนนี้ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัตินี้สิคะ การจะดึงเอกชนประชาสังคมเข้ามาร่วมจริง ๆ จังๆ กับรัฐท้องถิ่นเนี่ย ก็น่าจะไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ เป็นความท้าทายเลย ซึ่งพลกก็พยายามวางโครงสร้างคณะกรรมการขึ้นมาเป็นนกลไกขับเคลื่อนนะครับ มี 3 ระดับหลักๆ 1 คือกนบ หรือคณะกรรมการนโยบายระดับชาติ อันนี้ท่านนายกเป็นประธานเองเลยกำหนดนโยบายภาพรวม อนุมัติแผนงบสำคัญสำคัญ
อ๋อกนบนะคะ
ครับ แล้วก็ 2 คือกบจ อันนี้ระดับจังหวัด คณะกรรมการบริหารงานจังหวัด ท่านผู้ว่าเป็นประธาน อันนี้ทำแผนพัฒนาจังหวัด 20 ปี 5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี คำของบประมาณจังหวัด แล้วก็ 3 กบก คณะกรรมการบริหารงานกลุ่มจังหวัด อันนี้หัวหน้ากลุ่มจังหวัดเป็นประธาน ทำคล้ายๆกบจ แต่เน้นโครงการที่มันเป็นประโยชน์ร่วมกันในกลุ่มจังหวัด
โครงสร้าง 3 ระดับดูชัดเจนดีนะคะ แต่การประสานงานให้ข้อมูลมันไหลจากล่างขึ้นบน จากบนลงล่าง ให้มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ ก็น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งกระบวนการจัดทำแผนเขาก็พยายามออกแบบมาให้เชื่อมกันนะ คือเริ่มจากระดับภาคก่อน ให้สภาพัฒน์ทำเป้าหมายพัฒนาภาค 5 ปี จากนั้นกบจ กบก ก็เอาเป้าหมายนี้บวกกับฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ อันนี้สำคัญมากตามมาตรา 24
ค่ะ การรับฟังความเห็น
ครับ เอามาทำแผนพัฒนาจังหวัด แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แล้วค่อยซอยเป็นแผนปฏิบัติราชการประจำปี ซึ่งทุกแผนต้องสอดคล้องกันหมด แล้วก็ไม่ขัดกับยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายรัฐบาลด้วย
การที่แผนต้องทั้งเชื่อมยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็ต้องฟังเสียงประชาชนด้วยเนี่ย มันจะ balance กันยังไงคะ ให้แน่ใจว่ามันตอบโจทย์ทั้งภาพใหญ่ แล้วก็ปัญหาจริง ๆ ของคนในพื้นที่
เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ การจัดลำดับความสำคัญ การจัดสรรทรัพยากร การสื่อสารเนี่ยเป็นกุญแจเลย ซึ่งมันก็นำมาสู่เรื่องการบูรณาการงบประมาณ บุคลากรในหมวด 5 หมวด 6 ครับ คือพรดบอกเลยว่า งบจังหวัด งบกลุ่มจังหวัด ต้องสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการครับ แล้วมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากคือมาตรา 43 ที่บอกว่า การจัดสรรงบพวกสิ่งก่อสร้างครุภัณฑ์เนี่ยต้องดูด้วยว่ามีหน่วยงานไหนจะรับไปดูแลบำรุงรักษาต่อได้จริง
อ๋อ อันนี้ดีเลยค่ะ แก้ปัญหาสร้างแล้วทิ้งร้างไปเลย
ๆ ใช่ครับ ลบปัญหาตรงนั้นไปได้ แล้วก็อีกประเด็นที่คนน่าจะสนใจกันเยอะคือเรื่องอำนาจผู้ว่าครับ ที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ เห็นพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีหลายมาตราอย่างมาตรา 42 ก็ให้ผู้ว่ามอบหมายให้ส่วนราชการอื่นในจังหวัดไปจัดซื้อจัดจ้างแทนได้ เพื่อให้มันคล่องตัวขึ้น แต่ที่ชัดๆเลยคือมาตรา 53 กับ 54 ครับ ที่ให้ผู้ว่ามีอำนาจประเมินผล เสนอให้คุณให้โทษหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดที่เกี่ยวกับแผนได้
โอ้โห
แล้วก็มีอำนาจสั่งการให้หน่วยงานทำตามแผน หรือถ้าเห็นว่าใครทำอะไรไม่สอดคล้องกับแผน ก็สั่งยับยั้งได้ด้วย
โห อำนาจตรงนี้ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันนะคะ ทั้งประเมินให้คุณให้โทษ สั่งการ ยับยั้งคือ ข้อดีก็อาจจะทำให้การขับเคลื่อนมันเร็วขึ้น เป็นไปในทางเดียวกันแต่อีกมุมหนึ่งก็น่าคิดเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามดูในการปฏิบัติจริงว่าผลจะเป็นยังไง แต่เขาก็วางกลไกกำกับติดตามภาพรวมไว้นะครับ มีผู้ตรวจราชการ M มีกพรคอยติดตามประเมินผลตามหมวด 7
สรุปแล้วพรด 2565 นี้ ก็คือความพยายามครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ ที่จะปรับระบบบริหารจัดการเชิงพื้นที่ของไทย ให้มองไปข้างหน้ามากขึ้น วางแผนยาวขึ้น อย่างแผนจังหวัด 20 ปี แล้วก็เน้นให้ทุกส่วนทำงานร่วมกันจริง ๆ บูรณาการมากขึ้น พยายามเชื่อมทั้งแผน เงิน คน ให้ไปด้วยกัน
ใช่ครับ เป็นโครงสร้างและกลไกที่ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ซึ่งคำถามสำคัญที่น่าจะชวนให้เราคิดกันต่อก็คือ ด้วยโครงสร้างกลไกที่วางมาทั้งหมดนี้เนี่ย อะไรคือความท้าทายที่แท้จริงในทางปฏิบัติ ที่จะทำให้คำว่าบูรณาการอย่างแท้จริงมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ
ครับ แล้วจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ตอบโจทย์ที่หลากหลายของประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้จริง ๆ อย่างเท่าเทียมแล้วก็ยั่งยืน อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ต่อไปเลยนะครับ เพราะกฎหมายเป็นแค่จุดเริ่มต้น การนำไปปฏิบัติต้องอาศัยความร่วมมือ ความเข้าใจ การปรับตัวเยอะมากครับจากทุกฝ่าย